สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับมาเจอกันนะครับกับหัวข้อของ การอ่านฉลากนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็ดูจากคนที่ตอบคำถามนะครับ ก็ครึ่งๆเลยนะครับที่ตอบถูกนะฮะเชื่อว่าก็พอจะอ่านฉลากกันได้อยู่นะฮะแล้วก็มีอีกครึ่งนึงเลยนะครับที่อาจจะเรียกว่าอาจจะยังไม่เคยมีความรู้ความเข้าใจโดยตรงนะฮะก็วันนี้นะครับผมจะมาช่วยให้เรานะครับ อ่านฉลากเป็นง่ายนิดเดียวนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็มีโอกาสนะครับไปเรียนที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เกี่ยวเรื่องโภชนาการนะครับ แล้วเราก็เรียกว่านะครับตลอดเรียกว่า 2 เดือนกว่าๆนะครับ ก็เรียนจบมานะครับ แล้วก็ใช้ในการดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็สามารถกินเพื่อดูแลสุขภาพได้นะครับ ก็จากหุ่นแบบนี้นะฮะ 85.6 กิโลกรัมนะครับ ก็สามารถลดเหลือ 60 กิโลกรัมได้นะครับ ก็สามารถมีหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีขึ้นได้นะฮะ แต่ก่อนก็อ้วนลงพุงนะครับ แล้วก็เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียนะครับ แต่เชื่อเลยครับเนื้อหาในวันนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับ เพราะเชื่อว่าหลายคนนะครับก็อาจจะมีโอกาสได้ซื้อของกินอยู่ข้างนอกนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าอะไรที่เราควรจะรู้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามารู้ก่อนว่าฉลากมันมีแบบไหนบ้างนะฮะ ฉลากนะครับเราจะเคยเจออยู่ประมาณ 3 แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือฉลากแบบเต็ม เราเคยเห็นแบบฉลากแบบเต็มไหมฮะ ฉลากแบบเต็มก็คือมีโซนด้านล่างโผล่ขึ้นมานะฮะ ตรงเรียกว่า เราจะเห็นฉลากนะฮะว่ามีหน่วยบริโภค มีพลังงานต่อ 1 หน่วยบริโภค ร้อยละปริมาณที่แนะนำต่อวัน แล้วก็ไทย RDI นะครับ ก็คือตรงนี้แหละมันจะปรากฏมาในฉลากแบบเต็มนะฮะว่าในคนไทยอ่ะเราควรจะกินพลังงานประมาณเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับนี่คือฉลากแบบเต็มนะ แล้วเราก็จะเจอฉลากแบบย่อครับ ก็คือเราจะเห็นเฉพาะโซนบน เห็นไหมฮะ ครึ่งบนนะฮะ 1 2 3 ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เราก็จะรู้ว่า อ๋อ มันมีเรียกว่าหน่วยบริโภคเหมือนเดิมเลยนะฮะ มีพลังงานต่อ 1 หน่วยบริโภค แล้วก็ร้อยละปริมาณที่แนะนำต่อวันนะฮะ ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่จริงๆผมอยากให้ดูที่ปริมาณที่มันเป็นกรัมมากกว่านะครับ แล้วก็จะเจอฉลากแบบที่ 3 ที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือฉลากผมเรียกว่ามันว่าฉลากหวานมันเค็มนะฮะ เราจะเห็นฉลากแบบนี้อยู่ด้านหน้าของสินค้าหรืออาหารที่เราจะทานนะฮะ เวลาอยู่ในห้างนะครับ ตรงฉลากแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เราดูง่ายๆว่าตรงนี้เป็นส่วนที่เราต้อง concern ก็คือต้องพึงระวังนะฮะ หวานมันเค็มมีอะไรบ้างครับ ก็คือให้ดูค่าน้ำตาลไง นึกออกไหม มันจะมีพลังงานแล้วก็ดูน้ำตาล แล้วก็ดูไขมัน แล้วก็ดูโซเดียม มันเลยเรียกว่าฉลากหวานมันเค็มนะฮะ โอเค งั้นผมมาสรุปก่อนแล้วกันนะครับ วิธีดูฉลากนะฮะ เราควรจะดูอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับ ควรจะดูที่จำนวนหน่วยบริโภคครับ เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะฮะ เผื่อหลายคนอาจจะตอบผิดนะฮะ โอเคนะครับ ดูที่จำนวนหน่วยบริโภคนะครับ อย่างที่2ดูพลังงานทั้งหมด พลังงานทั้งหมดของเราเป็นยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็ดูสารอาหารครับ ดูว่าไขมันโปรตีนคาร์บนะครับ ว่ามันกี่กรัมนะฮะ สิ่งที่ผมจะระวังก็คือหลีกเลี่ยงน้ำตาลนะครับน้ำตาลเราต้องดูว่าน้ำตาลที่เราได้รับเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับหลีกเลี่ยงพลังงานจากไขมันและไขมันอิ่มตัวเราจำได้ไหมครับจากคลาสที่แล้วนะครับว่า เรากินไขมันได้นะแต่ควรจะเป็นไขมันที่ดีไขมันดีก็คือไขมันที่มันไม่อิ่มตัวไขมันที่เลวไม่ควรได้รับเยอะเกินไปในร่างกายก็คือไขมันอิ่มตัว นะฮะเพราะจะทำให้เกิดโรคนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของโซเดียมเพราะโซเดียมก็ทำให้มีปัญหาเกี่ยวเรื่องความดันนะฮะแล้วก็เรียกว่าการจัดการของร่างกายนะครับร่างกายก็เรียกว่านะครับ ควรกินโซเดียมในปริมาณที่เหมาะสมไม่ควรจะจืดอย่างเดียวเลยนะฮะควรก็จะมีบ้างแต่คนไทยส่วนใหญ่อะ กินเกินนะฮะเพราะด้วยสารอาหารนะครับมันถูกแปรรูปมานะครับทีนี้นะครับมาดู2อย่างแรกที่ผมอยากให้ดูก่อนก็คือหน่วยบริโภคและพลังงานรวมเวลาเราเห็นฉลากนะฮะให้เราพยายามดูตรงสีแดงก่อนเลยโอเคไหมฮะอย่างแรกให้เราดูคำว่า1หน่วยบริโภคครับสมมุติกระป๋องอันนี้นะฮะไม่ต้องสืบเลยนะฮะดูคำว่าเชดดาร์ชีสนะฮะกระป๋องนี้นะฮะก็คือของอร่อยมากๆนะครับก็คือมันฝรั่งนะฮะ คำว่า1หน่วยบริโภคเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า15ชิ้น28กรัมแปลว่า สมมุตินะเขาตีว่า1หน่วยก็คือ15ชิ้นโอเคไหมถ้าคุณกิน30ชิ้นแปลว่าคุณกิน2หน่วยโอเคไหมฮะอันนี้คือเขาบอกว่า1หน่วยคุณน่ะคือ15ชิ้นนะ28กรัมคราวนี้มาดูบรรทัดที่2ครับ2อันนี้สำคัญมากเลยนะบางคนโดนหลอกด้วยฉลากนะฮะต้องดูอันนี้ อันที่2ก็คือจำนวนหน่วยบริโภคต่อกระป๋องประมาณ6แปลว่าอะไรครับไอ้กระป๋องทั้งกระป๋องเนี่ยมากระป๋องมันฝรั่งเนี่ยกินได้6ครั้ง โอเคไหม กินได้6ครั้งนะครับถ้าเรากินทั้งกระป๋องอ่ะเราจะกินก็คือต้องเอามันมีทั้งหมด15คูณ6ก็คือ90ชิ้นถ้าพูดง่ายๆหรือถ้าอยากดูไป น้ำหนักก็คือ28คูณ6กรัมโอเคไหมฮะนี่คือ1บริโภคนะฮะเขากำลังจะบอกว่าพลังงานที่เรากำลังเห็นอยู่นี้นะ เป็นเพียงแค่1ใน6ของกระป๋องโอเคไหมฮะ เป็นเพียงแค่15ชิ้นแต่ถ้าเรากินทั้งกระป๋องเราต้องคูณ6เข้าไป ทีนี้ผมก็จะมาดูพลังงานทั้งหมดครับ ถ้ากระป๋องนี้บอกว่าพลังงานทั้งหมด150กิโลแคลอรี่แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทั้งกระป๋องนี้150กิโลแคลอรี่ไหมครับ ไม่ใช่โอเคไหมทั้งกระป๋องนี้นะครับพลังงานก็คือ150กิโลแคลอรี่คูณ6ครับก็คือ900โอเคไหมฮะ ในข้อสอบอาจจะไม่ได้ระบุแบบนี้แต่ผมอยากให้เรารู้ว่านี่คือเราถ้าเรากินทั้งกระป๋องแปลว่าเรากิน900กิโลแคลอรี่นะไม่ใช่150นะฮะโอเคไหมครับเพื่อให้เราเข้าใจนะฮะและคราวนี้เราก็ต้องมาดูเรื่องของหลักการกินเพื่อให้ลดไขมันนะฮะถ้าใครจำเรื่องราวคราวที่แล้วได้นะครับก็คือถ้าเกิดเราอยากกินนะครับโปรตีนนะครับก็อันนี้สำหรับการลดไขมันเร็วในแบบ วิธีการที่ผมใช้แล้วกันนะครับ หลายคนอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้นะครับ แต่วิธีการที่ผมใช้คือโปรตีนเนี่ยกินให้ได้ 2 เท่าของน้ำหนักตัวนะฮะ ไขมันก็คือประมาณ 10-20% ของ BMR สมมุติยกตัวอย่างผู้หญิง BMR 1,000 เราก็ควรกินประมาณ 10-20 กรัม โอเคไหมฮะ โดยประมาณนะครับ ผมตีไว้ประมาณแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าผู้ชายสมมุติตีไว้ 1,500 เราก็ประมาณ 15-30 กรัม โดยประมาณแล้วกันนะครับ ที่เหลือจะเป็นที่ของคาร์โบไฮเดรตนะฮะ คาร์โบไฮเดรตนะครับ อันนี้เวลาถ้าผมจะลดเร็วๆนะ ผมจะคุมปริมาณคาร์โบไฮเดรตเพราะมันมีผลต่ออินซูลินนะฮะ คาร์โบไฮเดรตจะประมาณ 1-2 เท่าของน้ำหนักตัว อันนี้คือหลักการของผมเองนะฮะ แต่หลักการทั่วไปตาม American Standard เขาก็จะบอกว่าโปรตีนเนี่ย1เท่าของน้ำหนักตัว ไขมันประมาณ 20% ของ BMR อย่าเกินนะฮะ และ carb ก็คือ 4 เท่าของน้ำหนักตัว แต่สำหรับผมอ่ะมันอยู่ที่ activity การทำกิจกรรมของเราแต่ละวันด้วยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมอาจจะอยากให้เรากิน carb น้อยกว่านี้ แล้วก็ไปเพิ่มโปรตีนนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราดูในฉลากนะครับ มันก็แบบไม่ได้มีสารอาหารที่ดีมากหรอก นอกจากเราทำเองนะฮะ ถ้าเกิดเอาให้ดูง่ายๆว่าฉลากควรจะยังไงเรียกว่าโอเคนะ ก็คือเราควรจะดูที่โปรตีนครับ โปรตีนเราควรจะเทียบเท่ากับสมมุตินะฮะ1ต่อ carb บวกไขมัน1โอเคไหมฮะ เหมือนเทียบกัน1ต่อ1ให้ดูนะฮะ แต่นี้เดี๋ยวเวลาผมดูก็คือผมก็จะระวังพวกน้ำตาล ระวังพวก carb ระวังพวกไขมันอิ่มตัวนะฮะ มาดูหน้านี้กันดีกว่า ถ้าเราจะดูฉลากให้เป็นนะฮะ อย่างแรกตะกี้ที่สอนไปแล้ว 1 หน่วยบริโภคจำเป็นมากเลย เราต้องรู้ก่อนว่าไอ้ซองนี้นะครับ 1 หน่วยบริโภคก็คือ1/4ซอง โอเคไหมนะฮะ แสดงว่าฉลากนี้นะครับเขาไม่ได้บอกฉลากทั้งซองมา เขาบอกแค่1ใน4ทีนี้เขาบอกจำนวนหน่วยบริโภคก็คือ4ซองเอ้ยโทษนะครับจำนวนหน่วยบริโภคต่อซองก็คือ4แปลว่าอะไรครับ แปลว่าซองเนี่ยกินได้4ครั้ง แต่ถ้าเรากินทั้งซอง พลังงานตรงนี้ต้องคูณ4โอเคไหม เราทบทวนกันเรื่องนี้ เรื่องนี้สำคัญมาก คนส่วนใหญ่โดนหลอกด้วยฉลากนะฮะ เพราะเขาไม่อยากเขียนให้มันเยอะ ถ้าเขียนมันเยอะเขาขายไม่ออก โอเคไหมฮะ ก็ให้ดูพลังงานครับ พลังงานทั้งหมด 160 กิโลแคลอรี่ พลังงานจากไขมัน 8 กิโลแคลอรี่ แปลว่าอะไรครับ ถ้ากินทั้งซองเป็นไงฮะ กินทั้งซองนะครับ ก็เอา 160 คูณ 4 ไปครับ แสดงว่าเราได้พลังงานทั้งหมด 640 แคลอรี่ครับ พลังงานจากไขมันก็ต้องเอา 80 คูณ 4 ครับ ถ้าเรากินทั้งซองก็คือ 320 กิโลแคลอรี่นะครับ นี่คืออย่างแรกที่เราต้องดู อย่างที่2ผมจะดูปริมาณไขมันครับว่าตรงนี้ไขมันได้เท่าไหร่ เวลาฉลากมันระบุครับ เขาจะระบุส่วนที่สำคัญใช่ไหม คือเขามองว่าไขมันอิ่มตัวเนี่ยก็คือไม่ดี เขาอยากระบุให้รู้นะฮะ ไขมันอิ่มตัวเนี่ยก็คือ 2.5 นะครับ แสดงว่าไขมันทั้งหมดนะครับ 9 แสดงว่ามันมีไขมันไม่อิ่มตัวอยู่ 6.5 โอเคไหมฮะ เราควรจะแยกแยะให้ออก แต่ผมอยากให้เราดูไขมันอิ่มตัวแล้วกัน สำหรับผมก็คือวันหนึ่งอ่ะอย่าสะสมเกิน 10 โอเคไหมฮะ ควรจะเป็นไขมันไม่อิ่มตัวซะสูงนะครับ แล้วไขมันอิ่มตัวขอให้น้อยไว้ก่อน อันนี้ 2.5 ถ้าวันหนึ่งสมมุติไม่ได้กินอะไรแปลกปลอมนะครับ อันนี้ก็พอทานได้นะฮะ อ่ะอันนี้เราก็ต้องดูนะว่าไขมันอิ่มตัวเป็นยังไงบ้างนะฮะตรงนี้ผมให้เห็นครับว่าไขมันทั้งหมดเนี่ยปริมาณไขมันนะครับหาร5นะเท่ากับน้ำมันกี่ช้อนชาก็ว่าไปเผื่อให้เราดูนะครับคราวนี้มาดูส่วนที่3ครับก็คือนะฮะ ส่วนที่3ก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับคาร์โบไฮเดรตเนี่ย17 กรัมนะครับมีใยอาหารก็คือไฟเบอร์1นะฮะแล้วก็น้ำตาล12นะครับ ลองดูครับลองบวกกันดูนะฮะก็แสดงว่าเราจะรู้ว่าโอเคนะครับนี่คือน้ำตาลนะครับ12 กรัมผู้หญิงนะครับไม่ควรกินน้ำตาลเกิน24 กรัมผู้ชายไม่ควรกินน้ำตาลเกิน36 กรัมโอเคไหมถ้าเรากินอันนี้เราหมดโควต้าไปแล้วนะครับคุณผู้หญิงฮะเพราะว่าถ้าคุณกินครึ่ง1/4ซองคุณโดนน้ำตาลไปแล้ว12 กรัม แต่ถ้าคุณกินทั้งซองเลยคุณโดนน้ำตาลเท่าไหร่ฮะ48 กรัมนะฮะ48 กรัมแสดงว่าวันนั้นคุณกำลังสะสมไขมันแน่นอนเพราะทั้งหญิงทั้งชายไม่ควรเกิน24 กรัมแล้วก็36 กรัมโอเคไหมฮะเราควรจะดูตรงนี้นะฮะสำคัญมากเลยบางคนเห็นไหมเฮ้ยเรากินไม่เกินเรากินไม่เกิน จริงๆเรากินเกินฮะเพราะเราต้องเอา12คูณ4นะครับโอเคไหมฮะแล้วเราลองดูครับโซเดียมครับอย่างที่สุดท้ายครับก็คือไม่ควรกินเกินวันละจริงๆในฉลากประเทศไทยตอนนี้ควรจะเป็น 2,000 นะฮะ 2,000 มิลลิกรัมนะฮะหรือเกลือประมาณ1ช้อนชานะครับตรงนี้125แต่เราห้ามโดนหลอกด้วยฉลากจริงๆเรามันไม่ใช่125ฮะมันคือเท่าไหร่ครับ125คูณ4นะครับถ้าเรากินทั้งฉลากไอ้กินทั้งซองไม่กินฉลากนะฮะโอเคแล้วก็อีกอันนึงก็คือโปรตีนครับเราต้องดูโปรตีนว่าโปรตีนมันกี่กรัมนะฮะเราควรจะดูโปรตีนนะครับตรงนี้เราควรจะรู้แล้วว่าโอเคเราได้โปรตีน2กรัมจริงๆในตรงนี้นะถ้าเป็นผมนะผมจะเลือกกินให้น้อยที่สุดหรือไม่กินโอเคไหมฮะเพราะผมรู้สึกว่าโปรตีนมันน้อยมันกำลังเสียโควต้าการกินโปรตีนของผมนะฮะคือผมอยากเลือกโปรตีนก่อนไขมันดีก่อนแล้วค่อยที่เหลือเป็นพื้นที่ของ carb โอเคไหมฮะวิตามินเกลือแร่ไม่ได้มีพลังงานเรากินเพิ่มได้เลยนะฮะจริงๆตรงนี้เดี๋ยวเราลองดูใน part ถัดไปนะฮะอันนี้เราให้ดูนะอ่ะมาดูฉลากกัน ส่วนใหญ่จะเป็นให้เราได้เข้าใจมากกว่านะครับซองนี้เป็นยังไงบ้างครับ1หน่วยบริโภคเท่ากับ40กรัม จำนวนหน่วยบริโภคเท่ากับ1โอ้โหอันนี้ง่ายเลยก็คือซองเนี่ยถ้ากินทั้งซองนะคุณได้40กรัมนะฮะพลังงานคุณจะได้180กิโลแคลอรี่นะฮะแล้วก็พลังงานจากไขมัน80อ่ะเพราะมันคูณ1ไงมันก็ดูจากฉลากได้เลยดูซองได้เลยโอเคไหมฮะ แล้วเราก็มาดูต่อว่าไขมันอิ่มตัวเท่าไหร่ครับอ๋อไขมันทั้งหมด9ไขมันอิ่มตัว 4.5 โอ้โหสูงกว่าฉลากตะกี้อีกนะฮะเห็นเปอร์เซ็นต์ด้านหลังไหมนี่คือเปอร์เซ็นต์ที่ควรได้รับห้ามเกินต่อวัน แต่ถ้าจะอันนี้หมายถึงคนที่แบบ maintain อะสำหรับผมนะแต่ถ้าคนจะลดอะมันต้องปริมาณที่เหมาะสมกว่านี้นะฮะ แล้วผมก็ดูอีกว่าโอ้มันมีโปรตีน7กรัมโอเคเลยนะแต่คาร์โบไฮเดรตโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ37กรัมแสดงว่าอันนี้อาจจะเป็นประมาณแบบแป้งหรือข้าวหรือขนมอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะมีน้ำตาล3กรัมใยอาหาร3กรัมให้เราดูตรงนี้ว่าเราต้องรู้พลังงานทั้งหมดในร่างกายนะฮะอันนี้ถ้าผมจะ concern ผมก็จะ concern เรื่องของไขมันอิ่มตัวแล้วก็คาร์โบไฮเดรตที่มันสูงนะครับอ่ะมาดูครับอันนี้ไม่บอกว่าคืออะไรนะฮะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ <laughs> ให้ดูครับ1หน่วยบริโภคเท่าไหร่ครับ1หน่วยบริโภคก็คือครึ่งซองให้ดูครึ่งซอง เรากินมาม่าครึ่งซองไหมเอาจริงๆเลย <laughs> ไม่มีทางเราก็ของเรานะครับแสดงว่าเวลาเราดูฉลากนี้นะครับเขาบอกว่าจำนวนหน่วยบริโภค ต่อซองก็คือ2แปลว่าไอฉลากนี้นะคุณต้องคูณ2นะโอเคไหมเพราะคุณไม่ได้กินครึ่งซองยกเว้นคุณจะกินครึ่งซองอะนะฮะแต่คราวนี้คุณไม่มีทางกินครึ่งซองคุณกินทั้งซองนะฮะเราห้ามหลอกตัวเองฮะพลังงานทั้งหมดเป็นไงครับ210กิโลแคลอรี่ครับคูณ2แสดงว่าเราโดนเท่าไหร่ฮะ เราได้รับพลังงาน420กิโลแคลอรี่พลังงานจากไขมันไม่ใช่80นะเพราะคุณต้องคูณ2เป็น160กิโลแคลอรี่นะครับแล้วมาดูไขมันอิ่มตัวฮะเป็นไงฮะไขมันอิ่มตัว4อันนี้ถ้าคุณกินในของตะกี้แล้วบวกอันนี้ด้วยนะโอกาสอ้วนสูงมากเลยนะฮะเพราะว่าคุณกำลังสะสมไขมันจะเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็โปรตีนนะครับ4นะฮะแต่สิ่งที่ระวังก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับ28นะฮะ อันนี้เห็นไหมนะครับว่าแสดงว่าเราได้ทั้งไขมันได้ทั้งคาร์โบไฮเดรตซะสูงเลยนะฮะ ขอโทษทีไม่ได้28นะต้องคูณ2อย่าลืมนะทุกอย่างนะฮะต้องดูที่ด้านบนไว้ก่อนเลยว่าเราต้องคูณหรือไม่คูณนะฮะ โซเดียมครับ890ครับเป็นไงฮะ คูณ2เข้าไปครับ <laughs> นะฮะแสดงว่าคุณกินมาม่า1ซองใหญ่อย่างนี้นะคุณเกินแน่นอนนะครับ คุณถ้าโซเดียมแนะนำว่ากินน้ำเยอะๆเลยนะฮะ มาดูกันตรงนี้เป็นไงครับขนมขบเคี้ยวครับมันฝรั่งนะฮะ จำนวนหน่วยบริโภคครึ่งซองอีกแล้วเห็นไหม นะครับ1หน่วยบริโภคครึ่งซองจำนวนหน่วยบริโภคต่อ2แปลว่าพลังงานตรงนี้เท่าไหร่ครับ ต้องคูณ2เข้าไปนะโอเคไหมฮะพลังงานทั้งหมดนะครับก็คือ140กิโลแคลอรี่คูณ2กินทั้งซองเป็นไงฮะ แบ่งเพื่อนด้วยโอเคไหมครับถ้าไม่แบ่งเพื่อนคุณคูณ2ไปเลยนะครับคุณจะได้280กิโลแคลอรี่พลังงานจากไขมัน70คูณ2 140นะฮะคุณก็จะเห็นว่า คุณก็จะเห็นตรงนี้นะครับผมอยากให้เน้นตรงนี้นะฮะแล้วเราก็มาดูนะครับว่าโอ้โหไขมันอิ่มตัว 3.5 นะฮะ ฉลากมันจะมีบอกไขมันทรานส์นะครับเป็นไขมันไม่ดี ไม่ควรกินแต่ในประเทศไทยก็คือไม่ค่อยมีตรงนี้แล้วล่ะนะครับพอเขาซีเรียสนะฮะแต่ไขมันอิ่มตัวเนี่ยที่ทำให้แบบเรียกว่านะครับเกิดไตรกลีเซอไรด์นะครับในเลือดสูงนะครับหรือว่าแบบเรียกว่าไขมันไม่ดีเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้นะฮะก็ให้ดูว่าโอเคเราไม่ควรจะได้รับเยอะเกินนะฮะจริงๆวันละผมนะผมตีไว้วันละ 1-3 ก็พอแล้วแต่ไม่ใช่กินรวมๆกันนะวันหนึ่งก็คือควรจะแบบเรียกว่า ให้ได้รับไขมันอิ่มตัวผมว่าต้องน้อยไว้ก่อนนะฮะแล้วเพิ่มไขมันไม่อิ่มตัวสูงๆไว้นะฮะโปรตีน2เห็นไหมมันเสียโควต้าไปกินแป้งกับไขมันไงแล้วโปรตีนมัน2ทำให้วันหนึ่งเรากินโปรตีนไม่ถึงไงฮะถ้าเราไม่ได้เลือกนะฮะผมอยากให้เราเห็นนะ carb คาร์โบไฮเดรตนะฮะ15โอ้โหขอโทษทีลืมคูณอีกละ15ต้องคูณ2นะครับ30กรัมนะนึกออกไหมฮะน้ำตาล0เอ้ยบางคนดีใจน้ำตาล0แต่คุณอย่าลืมคุณได้ไขมันอิ่มตัวมา 3.5 คูณ2เป็น7คุณได้ carb ได้แป้งมา30กรัมแล้วอะนึกออกไหมฮะนี่คือเท่ากับถ้าเกิดคุณกินนะเท่ากับข้าว2ช้อน2ทัพพีเลยนะฮะไอ้ซองเนี่ยนะครับโซเดียม95คูณ2ให้เราดูอย่างนี้นะฮะมาดูฮะอันนี้นะครับเป็น ปลาสวรรค์นะฮะยี่ห้อหนึ่งนะครับก็ให้ดูนะฮะ พลังงาน1ต่อ1โอเคเลยแสดงว่าเราดูฉลากนี้ได้เลยพลังงานทั้งหมด90กิโลแคลอรี่พลังงานจากไขมัน0โอ้ happy อย่างนี้ happy นะฮะพอกินได้แล้วผมรู้สึกว่าเป็นขนมที่ผมว่าพอแบบทานได้ถ้าผมจะเลือกนะฮะเพราะว่าผมดูแล้วโอ้โหไขมัน0ใช่ไหมโปรตีน8คาร์โบไฮเดรตทั้งหมด15โอเคมันมีคาร์โบไฮเดรตแต่เพลินมันมีสัดส่วนโปรตีนที่สูงด้วยนะครับจะได้แบบกินโปรตีนได้ถึงด้วยนะฮะอาจจะมีน้ำตาล6เราก็ต้องดูโควต้าของเราว่า เฮ้ยห้ามเกิน24ห้ามเกิน24วันนี้กินอะไรไปบ้างแล้ววะ เรามีโควต้าในการกินขนมของเราไหมหรือมีโควต้าในกินของที่เราจะชอบไหมนะฮะเราก็ต้องดูนะครับแต่อันนี้ก็จะโซเดียมเยอะนิดนึงนะฮะก็คือ740แต่ถ้าเทียบกับมันฝรั่งตะกี้นะครับเป็นผมผมก็จะเลือกถ้าผมต้องเลือกนะครับถ้าจะต้องกินก็กินขนมผมก็จะเลือกอันนี้ดีกว่านะฮะหรือผมให้ดูหมวดเครื่องดื่มบ้างเราจะได้เห็นภาพมากขึ้น เครื่องดื่มอันนี้ดูฉลากอันแรกเราต้องดูอะไรครับ ดูหน่วยบริโภคก่อนว่า1กระป๋องนะโอเคจำนวนหน่วยบริโภคต่อกระป๋องก็คือ1โอเคฉลากนี้คือ1ต่อ1ละเรียบร้อยนะฮะพลังงานทั้งหมด180กิโลแคลอรี่ครับแล้วคราวนี้เราก็ดูสารอาหารฮะโอ้โหดีจังเลยไขมัน0โปรตีนน้อยกว่า1ใส่0ก็ได้นะฮะก็คือโปรตีนนะฮะก็เรียกว่าโอเครู้ว่าไม่มีไขมันไม่มีโปรตีนอะ คาร์โบไฮเดรต45กรัมเป็นน้ำตาล44กรัมแม่เจ้านะฮะวันนี้กินได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะฮะ ถ้าจะลดไขมันไม่ได้สุดๆเลยนะครับสะสมอินซูลินเรียกว่าอินซูลินหลั่งสุดๆสะสมไขมันนะฮะโซเดียม65อันนี้เราก็ต้องดูว่าโอ้โหอันนี้เป็นผมผมก็จะเรียกว่าอาจจะไม่ได้ทานนะฮะถ้าทานก็จิบจริงๆอ่ะนึกออกไหมฮะเพราะว่าน้ำตาลสูงมากๆนะครับ มาดูนะฮะนมเปรี้ยวยี่ห้อหนึ่งนะฮะเราดูอย่างแรกก่อนเราดูอะไรครับ1หน่วยบริโภคไง1ต่อ1โอเคเลยเราดูฉลากได้เลยว่าอันนี้คือ1คูณได้เลยพลังงานทั้งหมด110กิโลแคลอรี่แสดงว่าเรากินทั้งกระป๋องไอ้ขวดเล็กนี้นะ เราได้110กิโลแคลอรี่ละพลังงานจากไขมัน15กิโลแคลอรี่ครับ โอเคเราได้รู้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างไขมัน 1.5 กรัมเป็นไขมันอิ่มตัว1กรัมโอเคไขมันก็ถือว่าน้อยอยู่เนาะนะฮะ ครับ คอเลสเตอรอล5มิลลิกรัมตรงนี้แบบเรียกว่าน้อยอยู่นะฮะโปรตีน2กรัมโปรตีนก็ไม่เยอะนะฮะคาร์โบไฮเดรต21กรัมเป็นน้ำตาล20ถ้าวันนี้คุณกินอันนี้คุณแทบจะไม่ต้องกินข้าวแล้วนะฮะเพราะว่าคุณโดนน้ำตาลไปแล้ว20นึกออกไหมฮะเราก็จะเนี่ยเราจะได้คำนวณได้ว่าโอ้ เรากินนมเปรี้ยวขวดหนึ่งนะเราโดนน้ำตาลไป20กรัมแล้วอันนี้ผมอยากให้เราเห็นนะฮะว่าเรากินได้กินไม่ได้เลือกพิจารณาตัวเองได้เลยนะครับถ้าเรากินแล้วมันไม่ค่อยลดไม่ค่อยลดก็มาดูเนี่ยแหละว่าไอ้ที่เรากินก็คือเพราะไอ้พวกเนี้ยทำให้เราไม่ลดโอเคไหมฮะหรืออันนี้นมถั่วเหลืองยี่ห้อหนึ่งนะฮะลองมาดูนะครับ1หน่วยบริโภคโอเคเลยแสดงว่ากล่องนี้250มิลลิลิตรนะฮะก็น่าจะเป็นไซส์เล็กนะครับ1จำนวนหน่วยบริโภคก็คือ1โอเคแสดงว่าคูณ1ได้เลยมาดูพลังงาน220แสดงว่ากินทั้ง เรียกว่า กล่องนี้นะเราได้พลังงาน220ได้ไขมัน80โอเคไหม แต่เรามีไขมันได้มา9นะครับเป็นไขมันอิ่มตัว4ไขมันไม่อิ่มตัว5เราดูได้อย่างนี้นะฮะ คอเลสเตอรอลเป็นไงฮะโอเคเลยนะครับคอเลสเตอรอล0นะครับโปรตีนโอเคถือว่าสูงอยู่นะ7กรัมแต่ดันนะครับมีน้ำตาล24กรัมด้วยนะฮะน้ำตาล24กรัมนะครับโอ้โห ก็แสดงว่าผู้หญิงกินอันนี้ก็เกินโควต้าแน่ๆนะฮะเพราะว่าไม่มีที่เหลือให้กับอะไรแล้วนะครับถ้าเรากินทั้งกล่องนะแต่อย่างที่บอกนะอย่าลืมนะมันอยู่ที่ activity ของแต่ละคนด้วยนะฮะถ้าเรามีการออกกำลังกายถ้าเรามีการใช้พลังงานที่สูงนะครับไม่นั่งเฉยๆเราก็อาจจะพอเรียกว่ามีโควต้าทานอะไรบางอย่างที่เราอยากทานได้มากขึ้นนะฮะหรือนม ผมให้ดูหลายๆอย่างนมจืดเป็นไงฮะ1แก้วนะฮะ200มิลลิลิตร แต่จำนวนหน่วยบริโภคต่อกล่องคือ5แสดงว่ากล่องนี้เดาออกไหมว่ากล่องนี้กี่ลิตร กล่องนี้กี่มิลลิลิตรฮะ ก็คือเอา200คูณ5ไง มันคือ 1,000 มิลลิลิตรก็คือ1ลิตรกล่องนี้เป็นกล่องใหญ่ สมมุติผมไม่รู้ขนาดเลยนะกล่องนี้เป็นกล่องใหญ่แน่นอนเพราะเขาบอกว่าจำนวนบริโภคอ่ะ5ครั้ง ฉลากเนี่ยต้องคูณ5โอเคไหมครับถ้าคุณกินทั้ง1ลิตรอะนึกออกไหมฮะเราควรเลยจะต้องแบ่งกินแบ่งกินไงแต่ทีนี้นะครับพลังงานทั้งหมดก็130กิโลแคลอรี่นะครับคูณ5แสดงว่าได้รับ650นะฮะไขมันถ้ากินทั้งกล่องเลยก็คือคุณต้องเอา70คูณ5ก็คือ350นะครับอันนี้เผื่อให้คุณได้เห็นเอาไขมันมาแล้วอิ่มตัว5อันนี้น่าจะเป็นนมแบบเรียกว่าพร่องมันเนยคือแบบมันสุดๆเลยนะฮะก็คือไขมันทั้งหมด8อิ่มตัวไป5แล้วนะฮะโปรตีน6 carb 9เราก็จะได้น้ำตาลไป9แล้วนะครับเราก็ต้องเลือกดูของเราในแต่ละวันนะฮะเป็นไงครับพอจะดูได้ไหมฮะนะครับเผื่อมาดูสินค้าของ เราบ้างนะครับที่หลายคนทานกันนะฮะก็คือเวย์ถูกไหมครับเวย์เห็นไหมตรงนี้มีฉลากหวานมันเค็มโผล่มาให้เราดูนะฮะฉลากหวานมันเค็มเราก็ดูตรงนี้ได้คร่าวๆแต่ส่วนใหญ่ผมจะพลิกไปดูหลังนะครับเราจะได้รู้ว่าด้านหลังเป็นยังไงนะฮะโอเคอันนี้ผมอาจจะถ่ายมาผมพูดให้ฟังแล้วกันนะครับมัน1หน่วยบริโภคก็คือ1ซอง33กรัมนะฮะจำนวนหน่วยบริโภคต่อซองก็คือ1แสดงว่าฉลากนี้1ต่อ1นะฮะ พลังงานทั้งหมด120กิโลแคลอรี่นะครับคูณ1ก็120พลังงานจากไขมัน0เห็นไหมฮะตรงนี้แสดงว่าเรากำลังได้รับพลังงานจากไขมัน0นะฮะ happy แน่นอนนะฮะไม่โดนไขมันอิ่มตัวนะครับทีนี้เราก็ดูต่อนะครับเป็นยังไงบ้างไขมันอิ่มตัว0โอ้โหผม happy เลยนะฮะโปรตีน25กรัมโอ้โหนี่โปรตีนล้วนๆนะครับ25กรัมคาร์โบไฮเดรตนะครับประมาณ6แต่เป็นน้ำตาล0นะครับเพราะเขาใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะฮะก็ยังแบบเรียกว่าพลังงานจากน้ำตาล0ผมก็จะ happy กับการถ้าผมจะต้องเลือกกินช็อกโกแลตนะครับนมช็อกโกแลตผมจะเลือกกิน whey isolate ของอันนี้ดีกว่านะครับ Infinite ดีกว่านะฮะเผื่อให้เราดูนะครับแล้วก็นูติโปนะครับที่ทุกคนชื่นชอบนะครับมาดูฉลากกันนิดนึงนะฮะจำนวนหน่วยบริโภคเป็นไงครับ1ซองนะครับจำนวนหน่วยบริโภคก็คือ1ต่อซองนะฮะพลังงานก็คือ70พลังงานจากไขมันก็คือ0โอ้โห happy เลยนะฮะแล้วเราก็ดูต่อเลยครับว่าโอเคเขามีอะไรบ้างไขมันอิ่มตัว0หมดเลยแล้วก็มาดูโปรตีน10นะครับ carb 7นะครับเป็นน้ำตาล2นะฮะนี่ก็คือพลังงานที่จะได้รับนะฮะก็ดูจากฉลากอย่างนี้ได้เลยเพราะมัน1หน่วยบริโภคก็คือ1ซองนะฮะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นถ้าเป็นผมนะผมก็จะทานแทนนมนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าน้ำตาลมันน้อยสุดๆเลยนะฮะแล้วก็ได้โปรตีน10นะครับมากกว่าตะกี้อีกนะฮะอันนี้ก็พลังงานก็น้อยด้วย70กิโลแคลเองเรามีโควต้าในการกินอย่างอื่นได้ด้วยนะครับนี่ก็คือตัวอย่างทั้งหมดนะครับอยากให้เรานะครับพออ่านฉลากเป็นเพราะเราอ่านฉลากเป็นเราจะดูแลตัวเองเลือกของกินเป็นแล้วก็ดูแลคนที่เรารักได้นะครับก็ยังไงอยากให้ทุกคนหมั่นดูฉลากด้านหลังนะครับเข้าเซเว่นก็ลองดูฉลากนะครับไปซื้อของอะไรต่างๆก็ลองดูฉลากจะได้รู้ว่าพลังงานที่เราได้รับเท่าไหร่จะได้เลือกกินเป็นนะครับยังไงวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนหุ่นดีสุขภาพดีนะครับสวัสดีครับ
โค้ชคิมว่าไงคะ
ขอตอบคำถามนิดนึงได้ไหมครับขอตอบคำถามนิดนึงมีคนถามว่า
ได้ค่ะ
น้ำอัดลมที่ไม่มีน้ำตาลกินได้ไหมโค้กไม่มีน้ำตาลนะครับก็จริงๆแล้วถ้าเราเป็นคนติดน้ำอัดลมนะผมบอกก่อนน้ำดีที่ดีที่สุดคือน้ำเปล่านะครับแต่ถ้าเราเป็นคนติดน้ำอัดลมมาก่อนนะ ผมแนะนำว่าเราเริ่มค่อยๆจะอยู่ดีหักดิบให้มากินน้ำเปล่าผมว่ายากให้เราเริ่มจาก โค้กซีโร่เป๊ปซี่แม็กหรือเดี๋ยวนี้มันมีแบบเรียกว่า น้ำตาลศูนย์หมดแล้วหลายอย่างนะครับเซเว่นอัพก็รสชาติอร่อยผมเป็นคนติดน้ำอัดลมมาก่อนน้ำหวานนะฮะก็สไปซ์ซีโร่ก็อร่อยนะฮะผมก็ถ้ามีใครติดน้ำหวานน้ำอัดลมแนะนำว่าลองเปลี่ยนมาทางนี้ก่อนนะฮะคือถามว่าพลังงานเท่าไหร่ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือศูนย์เพราะว่าน้ำตาลมันใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลจะมีโซเดียมอยู่นิดหน่อย ก็เป็นทางเลือกในการกินนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่ากินแค่ให้หายอยากพอแล้วเบาๆแล้วก็ไปกินน้ำเปล่าเพิ่มขึ้นแทนแล้วเดี๋ยวเราค่อย ลดปริมาณแล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นน้ำเปล่าที่เพิ่มขึ้นต้องลองตั้งเป้าหมายในกินน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ นะฮะก็ถ้าใครติดนะก็อยากให้ค่อยๆปรับดูนะครับ
โอเค
แต่พลังงานได้ครับศูนย์ฮะ
โอเคค่ะขอบคุณโค้ชคิมมากๆเลยค่ะนะคะก็